สวัสดีครับผมหนุ่มนานอนหนาวนะครับกลับมาพ้อกันนี้แล้วนะครับใน อี พี นี้นะครับ มื้อนี้ก็ว่างเนาะ สานกระเตียวมวยนะครับส่งโรงงาน อากาศมันหนาวครับเดี๋ยวนี้บ่ได้พ้อกันมาโดนนะครับแล้วก็บ่ได้มาคุยกันช่วงนี้ก็กลับมาคุยกันคือเก่าแล้ว สานได้หลายแผ่นแล้วนะครับตอนนี้ บ่ค่อยได้ว่างปานใดนะครับว่างคุยนำล่ะ อันนี้หาก็ เวลาเก้าโมงแล้วนะครับหาก็ได้สี่สิบเก้าแผ่น ฝากเข้ามากดฝากเข้ามาติดตามช่อง YouTube หนุ่มนานอนหนาว Official นำแหน่เด้อ เดี๋ยวจะมีหยังมาให้เบิ่งเลยดุๆนะครับ แป๊บเดียวใกล้จะปีใหม่แล้ว ยังทันเฮ็ดอิหยังอยู่ นี่นะครับกระเตียวมวยนะครับ อันนี้ได้แล้วนะครับสามบาท โอเคครับผมเดี๋ยวสั้นเดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวจังไดกลับมาพ้อกันอีกนะครับ นี่ฮะได้หลายแผ่นแล้ว เดี๋ยวกลับมาพ้อกันใหม่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตสานกระเตียวมวยก่อนสวัสดีครับ